ครูช่างหัวใจเกษตร
พาทุกคนไปดูไปเรียนรู้ เกี่ยวกับการดูแล รักษาอุปกรณ์ต่างๆในงานไฟฟ้าของโรงเรียนของเรานะครับ พาทุกคนไปดูด้วยกันพร้อมกันนะครับ จะเป็นแผงควบคุมพัดลมที่อาคารสิบเอ็ดนะครับ ทั้งข้างล่างทั้งหมดจะมีสวิตช์พัดลมก็ตรวจสอบดูความเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเทสระบบของ เจ้าตัว Safe-T-Cut นะครับยกเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็กดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้เพื่อดูว่า Safe-T-Cut ใช้งานได้ตามปกติหรือไม่กดดูนะครับ ตัวนี้จะดีดลง ก็อยู่ใน สภาวะที่ใช้งานได้ตามปกตินะครับ กดจะต้องดีดลงนะครับ สำหรับการทดสอบเจ้าตัว Safe-T-Cut ก็มีโอกาสได้เดินดู ทุกตึกทุกชั้นภายในโรงเรียนของเรานะครับเพื่อตรวจเช็ค ระบบไฟฟ้า ก่อนที่จะเข้าสู่ ในช่วงของการปิดเทอม ซึ่งจะไม่มีคนดูแล อาจจะเกิดอัคคีภัย อาจจะเกิดไฟไหม้เพราะว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอาคารบางอาคาร เป็นอาคารไม้ ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรโอกาสที่จะเกิด อุบัติเหตุ มี และเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงจึงต้องมีการ ดูแลบำรุงรักษาก่อนที่จะมีการปิดเทอมนะครับ การเดินทางสำรวจมาจนถึงอาคาร โรงฝึกงาน ครับอาคารโรงฝึกงาน เป็นพื้นที่ จัดการเรียนการสอน แต่ว่าช่วงนี้ก็ เด็กได้ปิดเรียน ได้เข้าสู่ระบบการเรียนออนไลน์ แต่ว่าการเช็คอุปกรณ์ ไฟฟ้าต่างๆก็ยังต้องดำเนินต่อไป ครับ หลอดไฟเช็คหลอดไฟ เช็คการติดของไฟ เบรกเกอร์ พัดลมหลอดไฟ นี่เป็นอาคารเรียนชั่วคราวเป็นอาคารโรงฝึกงาน ครับก็ต้องนำมาเช็ค ไปที่อาคารห้าอาคารของห้องสมุด นะครับ เรื่องของสายไฟฟืนไฟนะครับ อาคารห้าเป็นอาคารห้องสมุด นะครับ การเช็ค อย่างนี้แสดงว่า หน้ากาก นะครับหน้ากากข้างในหลุด กรอบ ก็จะหลุดเข้าไปแบบนี้ นะครับก็ต้องทำการเปลี่ยน safety cut นะครับ ใช้งาน นานๆครั้งถึงจะได้เช็คอุปกรณ์เหล่านี้ การชำรุดเสียหายจากการใช้งาน อายุในการใช้งาน ที่ในห้องเรียน ครับมาเช็คมาเช็คพัดลม เช็คสวิตช์ไฟ เสร็จแล้วสำหรับการสำรวจ อาคารสาม และจะต่อเนื่องไปที่อาคารสองนะครับ อาคารสอง เดินดูไฟลงรถก่อน ถึงจะได้ขึ้นอาคาร เดินทางสำรวจมาจนถึง เดินทางสำรวจมาจนถึง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับก็สำรวจไฟฟ้า อาคารหนึ่ง นะครับ เบรกเกอร์ยังเป็นเบรกเกอร์รุ่นเดิมรุ่นเก่าอยู่ แล้วก็ใช้เบรกเกอร์ในการเปิด หลอดไฟ นะครับก็ซึ่งเป็นวิธีที่ผิด